ครับ
พรุ่งนี้พลังประชารัฐจะประชุมใหญ่สงขลาเขต 6 ชุมพรเขต
ครับ
1 จะส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมหรือไม่
ครับ ครับ
ชัวร์แล้วใช่ไหม2จังหวัดนี้ส่งแน่ใช่ไหม
คือในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเนื่องจากเราเป็นพรรคที่ใหญ่ นะครับซึ่งท่านหัวหน้าพรรคท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านมีความตั้งใจจริงว่าจะทำพรรคการเมืองให้เป็นพรรคมหาชน เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนจริงๆและในการตัดสินใจที่จะทำสิ่งใดที่เป็นเรื่องสำคัญวาระสำคัญสำคัญ ท่านมักจะนะครับมอบให้ คณะกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้ตัดสินใจ นะครับซึ่งอาจจะมีคุยกันบ้างในกลุ่มเล็กๆนะครับแต่ว่าการตัดสินใจอยู่ที่คณะกรรมการบริหารพรรคดังนั้นพรุ่งนี้นะครับในการประชุมช่วงเช้าก่อนจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อนะครับหาแนวทางว่าจะตัดสินใจส่งทั้งสงขลาและชุมพรหรือเปล่านะครับ
รูปแบบมันจะเป็นยังไงครับพรุ่งนี้คือต้องถึงขั้นโหวตกันเพื่อตัดสินเลยไหม
ผมเข้าใจว่าคงจะมีการคุยกันนะครับท่านกรรมการบริหารพรรคแต่ละท่านก็จะแสดงวิสัยทัศน์นะครับผลดีผลเสียยังไง หลังจากนั้นถ้ายังไม่ได้ข้อสรุปท่านหัวหน้าคงจะหาแนวทางในการโหวต ซึ่งการโหวตทุกครั้งของพรรคพลังประชารัฐคือการโหวตลับ นะครับปล่อยเสรีในการตัดสินใจของอยู่ที่คณะกรรมการบริหารพรรคและเมื่อผลออกมาอย่างไงก็ทุกท่านก็เคารพการตัดสินใจ ของคนเสียงส่วนใหญ่นะครับ
ถ้ามันถึงขั้นต้องโหวตใช้วิธีการโหวตลับแต่ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ถามในฐานะส่วนตัวในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ไหมเห็นควรว่าควรจะส่งหรือไม่ส่ง
ครับ คือเราเนื่องจากเราต้องมองสนามการเลือกตั้งนะครับ สนามใหญ่การเลือกตั้งเนี่ยนะครับแน่นอนพรรคต้องส่งทุกเขตนะครับ สำหรับสนามการเลือกตั้งซ่อมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ กรอบเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับตัวผมกรอบเวลาเป็นเรื่องสำคัญ ห้วงเวลาที่เหลืออยู่ นะครับนานที่สุดก็คือ14เดือน จนถึงวันที่24มีนาคม2566นะครับ14เดือน นะครับอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่คณะกรรมการทุกท่านส่วนตัวผมเลยนะต้องคิดให้ละเอียดว่าส่งไปแล้วนะครับ ผลดีผลเสีย อันไหนได้อันไหนเสียมากกว่ากันต้องตัดสินใจอย่างละเอียดนะครับ จะมาตัดสินใจว่าส่งโดยมารยาทหรือไม่มารยาทไม่ใช่ นะครับ
มันอาจจะมี2ปมก็คือ1รักษาความสัมพันธ์ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลแต่ว่า2ถ้าส่งมันก็เหมือนกับเป็นการชิมลาง
ครับ ครับ
เป็นการพิสูจน์ว่าภายใต้การนำของผู้กองธรรมนัสกับพื้นที่ภาคใต้ที่จะชนกับประชาธิปัตย์รวมถึงภูมิใจไทยที่เป็นสนามอยู่3พรรคเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้าพิสูจน์กันด้วยเลือกตั้งซ่อมเนี่ยมันอาจจะเห็นทิศทางบางอย่างเป็นโอกาสที่ดี
ก็มุมมองเรามองไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 14 ท่านของจังหวัดภาคใต้เนี่ย ความเห็นยังเห็นต่างกันเลย นะครับเสียงส่วนหนึ่งก็ แสดงให้เห็นชัดเจนว่าควรจะส่งทั้งสองเขต เสียงอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่ควรส่งเพราะว่ากรอบเวลามันน้อย นะฮะก็เสียงไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่นะครับเราไม่เอาอารมณ์ตัวเองไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เสียงส่วนใหญ่ว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินใจของท่านหัวหน้าพรรคถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เราเคารพและ นำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติมาตลอดเวลานะครับ